ขึ้นรถเมล์อย่าลืมมีแอปนี้ติดมือถือคุณไว้ขณะเดินทาง ว่าแต่แอปนั้นชื่อว่าอะไร ไปดูกัน
แอปที่พูดถึงคือแอป เวียบัส ซึ่งสามารถเป็นไกด์พาขึ้นรถเมล์ไปยังที่ต่างๆ ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลทั้งในและต่างประเทศได้ โดยในคลิปตัวอย่างเราอยู่ที่หมอชิต เราจะไป MRT ลาดพร้าวก็พิมพ์ปลายทางที่เราไป โดยจะมีรถสายต่างๆ ระบุขึ้นมา บอกหมดเลยว่าแต่ละสายนั่งกี่ป้าย เราอยากขึ้นสายไหนก็กดเข้าไปดู จะแสดงเส้นทางพร้อมเปรียบเทียบกับสายอื่นๆได้ อีกอย่างหนึ่งเราสามารถค้นหารถเมล์แต่ละสายได้ อย่างเช่น เราค้นหารถเมล์สาย 47 ท่าเรือกรมที่ดิน จะแสดงเส้นทางตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง แบบนี้ รวมทั้งแอปสามารถบอกด้วยว่าป้ายรถเมล์ที่เราอยู่ มีรถเมล์สายไหนผ่านบ้าง อย่างเช่น เราอยู่ป้ายโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะแสดงรถเมล์ทุกสายแบบนี้เลย สุดท้ายเราสามารถส่องรถเมล์ที่เราจะขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องชะเง้อชะแงคอยเก้อ อย่างเช่นในคลิปนี้ เรารอรถเมล์สาย 15 ตามแผนที่ก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็เข้าป้ายแล้ว และเราก็ได้ขึ้นรถเมล์สาย 15 แล้วครับ GPS ก็ค่อนข้างแม่นยำอยู่ นี่แหละครับประโยชน์ดีๆของแอป เวียบัส ที่ทุกคนควรมีติดมือถือไว้ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store Google Play ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ